ไอ้
อุ้ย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 
ลอย เอ้ยโอ้โห
อ่าอาจารย์เสร็จ
ไอ้สัตว์นี่
<laughs>
เออไอ้เหี้ยมันกดยันทาง
อาจารย์ลงมาอาจารย์ลงมาอุ้ยอุ้ย
อืม เออ
อุ้ยเอาเรื่องอาจารย์เอาเรื่อง
เออเออ
โอ้
เอ
อย่าอาจารย์อย่า
อ คำเตือนคลิปนี้หรือช่องนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายหยาบกระด้างและคำพูดไม่ไพเราะเสนาะหูและเนื้อหาในคลิปนี้รุนแรงและป่าเถื่อนใครที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะกรุณาเลื่อนไปดูช่องอื่นหรือคลิปอื่นหรือหาผู้ปกครองมาให้คำแนะนำด้วยและใช้การปั่นจักรยานทุกครั้งที่รับชมขอบคุณครับ
มาเถอะ
มึงสอบไม่ผ่านใช่ไหม
มาเถอะอาจารย์โอก้า
มึงสอบไม่ผ่านใช่ไหม ผ่านด่านกูไปก่อนไอเด็กเหี้ย
ฉันน่ะมั่นใจตัวเองเสมอ ชูสไตล์มีความหมายกับผมมากมาเถอะ
กดยังไง
โอ้โห player สอง
เอ๊ะมึงคุยกับกูก่อนกดยังไงวะ
อ๋อ L ก็คือเหมือนกดตีมกันเฮ้ยนี่ไงกูใส่ก่อนเลย
ไอ้ กูกูยังเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์ ไอ้
อ๋อ
ทีได้เด้อ
เกียนนี่หัวเกียน แก อืออือ
ไอ้เหี้ยกระโดดยังไงกระโดดยังไง
อือ
กระโดดยังไง
อืออืออือ spacebar หรือเปล่า
อ้า
อืออาจารย์
ว
อือ
ไอ้ขวยเล่นยากจังวะไอ้สัตว์กูลืมวิธีเล่นไปแล้วเนี่ย ถือว่ากันเลย
เฮ้ยกู อือฮ่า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 อาจารย์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแพ้เด็กไอ้สัตว์
อืออือ
ไอ้เหี้ย
อืออืออือ อาจารย์ต้องเจอนี่
ไอ้ ไอ้เหี้ยมึง
ท่าไม้ตาย ชูสไตล์
ไม่ยั้งเลยเด็กเหี้ย
ผมต้องเต็มที่ครับผมจะคะแนนสอบไปทำใบฮีโร่ชั่วคราว
แล้วกูยังงงกับปุ่มกดอยู่เลยสัตว์ ใช้ยังไงวะไอ้เหี้ย
อาจารย์ก็มาเถอะ
อ๋อ กูเข้าใจแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
อือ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 อาจารย์
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอะไร มึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เออ
โอ้โอ้
เออเออ
อือ
เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยมึงสอบไม่ผ่านเหรอ
อือ
เออ เออเออ
โอ้
เออเออ
เฮ้ยกดท่ายังไงวะโอ้
เออ เออไอ้สัตว์เป่าแรงอาจกระแทก
โอ้ยเฮ้ยมันเอาเรื่องอาจารย์เอาเรื่องอาจารย์เอาเรื่องอาจารย์
เออ ไอ้ไอ้เออ มึงโดนกูไอ้เด็กเหี้ย
กัน กันครับอาจารย์
อ่า เอ้ยโอ้โหไม่ได้การละ
อือ
โนเทมเอา
รับไปซะอาจารย์ ท่าเตะครุสไตล์
ไอ้สัตว์ แย่ละ ท่าส้นตีนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อือ
ท่ากระจอกไอ้เหี้ย
อาจารย์เหลืออีกรอบหนึ่งนะ อาจารย์ไหวหรือเปล่า
อย่าให้กูอย่าให้กูต้องตัวแห้งนะ อย่าให้กูต้องตัวแห้งนะ
เอง
หลอย หลอย
ไอ้เหี้ยมันโดนเกลียน
ไม่ไม่ไม่หลอย
อันแน่
ไอ้ไอ้ไอ้
รู้ อุ้ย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 
หลอย ไอ้โอ้โห
อ่าอาจารย์เสร็จ
ไอ้สัตว์นี่
<laughs>
เออไอ้เหี้ยมันกดเห็นทาง
อาจารย์ลงมาอาจารย์ลงมาอุ้ยอุ้ย
อืม เอ้ย
อุ้ยเอาเรื่องอาจารย์เอาเรื่อง
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้
โอ้ยอย่าอาจารย์อย่าเออ
ย เอ้ย เอ้ยโอ้โอ้โอ้ตัวแข็งอยู่โอ้ตัวแข็ง
เออ
เอ้ย ต้องกินระยะปาชิดปาชิดปาชิด
โอ้ โอ้
โดนแดกไอ้ออก้า
อ่า
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยโอ้ยอาจารย์แม่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
สงสัยอาจารย์ต้องเจอไม้แข็งแล้ว
เอ้ ย ไอ้สัตว์
เฮ้ยอาจารย์แม่งเก่งจังวะ
ไอ้ สัตว์ไอ้ กูเอ้ย
หมาหมาอาจารย์
ตาแรกกูอ่อนให้รอบนี้กูไม่ผ่านหรอกไอเด็กเหี้ย เอ้ย เอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
เฮ้หมอ
ลาก่อนอาจารย์
อ้า ไม่มีทางไอเด็กเวน
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ไอ้ ไอ้
โอ้
นี่ไง ไอเด็กเหี้ยกูไม่มึงผ่านหรอก มึงต้องสอบตก
เดี๋ยวจะรับหน้าอาจารย์ เขี่ยลาวโฟ
เอ้ยโอ้โอ้
เออเออ
เออไอสัตว์โอ้โห
เออ
โหโห ไอสัตว์
แข็งดีช่วยอาจารย์
ไอสัตว์เออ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 
โอ้
เราเรียกใส่ไม่ยั้ง
มีดอกสุดท้ายกันเหรอ
โอ้โห
เออเออเออ
เออ เอ
เออ
อ โห
ไหวเปล่าอาจารย์
เออ เอ้ยโอ้โห
เออเออ
ไอ้เหี้ยนี่มันกวนตีนจังวะไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ skill แม่ง
ผมต้องเรียน ยูเอ ครับต้องเรียน ยู เอ
จะถ้าแกสอบไม่ผ่านพ่อแม่แกจะเสียใจ ไอ้เด็กนักเรียน ยู เอ เออเอาไอ้สัตว์
เจออาจารย์ท่าไม้ตาย เอออ้าว เขินเลย
ถ้าถ้า ถ้าไม่ตายอีกแล้วเจอของกู
อาจารย์ไหวเหรอ
ไอ้สัตว์เอาเหี้ย เต็มไปเลย
อาจารย์
โอ้เออเออ
เออเออ ไหวเปล่าอาจารย์
รอบนี้ เออ ตัวฉันเริ่มแห้งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้
เออเออ
เออ
เออ
สอบผ่านไปได้สินะ
แค่นี้สบายมากอาจารย์ ผมมั่นใจในชุดสไตล์ผม
เออ
ฮะ เอาละผมเริ่มเข้าใจแล้ว
ไอเด็กนักเรียน ยู เอ
อันนี้แหละ
โอเค
เจอกันพ่อ
เอาดิ
<laughs> กดเลิกดิ เฮ้ยไหวเหรอ ไอ้นี่มันขี้โกง มาเหอะ ไม่กลัว
ฉันจะแข็งเหมือนหำฉันเลยไอ้ดาบิหน้าโง่อียะ
เอ้ยพูดมากน่ารำคาญจริง ก็แค่ตัวแข็ง ไฟฉันแรงกว่าอยู่แล้ว
นี่ ให้มัน ให้มันรู้ซะบ้างของอันไหนของแข็งอันไหนอันไหนของของทนทานไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยอย่าไม่ได้เอา
เจอนี่ไปซะ ไฟยังไงล่ะ อ้าว
โอ้ย
เออเกาะมึงหนานักใช่ไหมเกาะมึงหนานักใช่ไหม
โอ้ยมันพังกาดกู มันพังกาดกู มันพังกาดกู
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ยดาบิไอ้สัตว์
อ๋อ
เออเอาสิทะลวง
เฮ้ยไหวเหรอไหวเหรอ
แบ็คแฮมเบอร์
อ๋อ
ย่า
กูเนี่ยไหวเหรอ
โอ้โอ้
เออ
โอ้ โอ้ ร้อนเหลือเกิน เออ
เออไฟมันแรงไง
เออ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  เออโอ้
หมามึงไม่มีเกาะแล้วมึงก็ได้แค่นั้นแหละ
โอ้
มึงก็ได้แล้วได้
โอ้ มันช่างร้อนแรงอะไรเช่นนี้ย่า
โอ้สนามแตก
จมลงดิน ตามมานี่ไอ้ ไอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตกมันตก
ไอ้ ไอ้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 
แข็งแกร่งจริง
บันเบเกเบ้าโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยร่างทอง
เออ กูคือร่างทองไงล่ะ
เอ อ
อย่าไปไหนฮะ
โอ้โอ้ อ้า
แป๊บหนึ่งนะ พักเบรกแป๊บหนึ่งพ่อโทรมา
ลูกไฟหัวควย โอเคได้เลยดาบิ อ้าเอ้ย
โอ้น่ารำคาญจริง
เอ้
ตัวก็แข็ง
ย แกนะแก ทำร้ายเพื่อนฉันได้เลยเออโอ้โหไอ้เหี้ยกูตีไม่เข้าเลย
ว่าไงได้แค่นี้เองเหรอฮะ
อย่าเลย
ทำเป็นเก่งแต่ได้โอ้
ไอ้ เอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ย
แข็ง
โอ้เอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่โอ้โอ้
เออ หมดแล้วสินะอันตรายของแกน่ะ
โอ้ เออ
รับลูกบอลเพลิงไปซะ
อะไรกัน ไอ้เหี้ยไฟแม่งร้อนจังวะไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้เหี้ยตบตบ
โอ้โอ้
ตบ
โอ้
ตบ
โอ้
ตบไอ้สัตว์
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยโซล่าช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้เด็กเหี้ยไม่รักพ่อชอบตีแม่
น่ารำคาญจริงโอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยดาบิไอ้เด็กเหี้ยโอ้
เออ โล่มึงแตกแล้ว
ไอ้สัตว์
ตายซะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่จะวัดกับฉันอย่างนั้นเหรอ
อีกแค่ทีเดียว
มาเถอะ
แกมันก็เป็นแค่ villain อ๋อ เออ
villain แล้วยังไงวะ villain ก็มีหัวใจ
ฉันก็เป็นฮีโร่มีหัวใจเหมือนกัน
โอ้ หัวใจอะไรของแก
ไอ้ villain
โลกจอมปลอม
โลกจอมปลอมแต่ฉันสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ไอ้ดาบี้
โอ้
แกไม่รู้อะไรซะแล้วเออ เออดามาดามา เออ
อืมร่างทองร่างทอง
อย่างน้อย
ร่างทองปราบแกได้สินะ
เออ อย่างน้อยฉันก็ยังมีอาจารย์ที่เชื่อมั่นในตัวฉัน
โอ้ อ้อ
ไอ้ villain หน้าโง่
อ้อ
เออ
ร่างทองยังไงเล่า
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไหนฮะ เฮ้อ
โอ้โหโอ้โหไอ้ลูกไฟหัวควย
อ้อ
ไอ้ไงไอ้วอนเบรก
ฉันคงไม่
ไอ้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 
อ๋อต้องบอกลาแล้ว
ไอ้
ได้
โอ้ย
แกก็โดนไฟของฉันไปซะ
แย่ละ
ลาละ
เออ เออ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยแตกมั้งเลยไอ้สัตว์ ไอ้ไอ้
อ๋อ
บาดเดอร์
อ๋อ
บาดหมดหมดโตหมดโต
โอ้นิดเดียวเองไม่เป็นไร
เอ อ พลังของ villain อะ มันไม่ชนะเสมอไปหรอก เออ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 
โอ้
ตัวแข็งเว้ย
ร่างทองน่ะ
โอ้
กำจัดอัตลักษณ์ของแกได้
แกคิดว่าแกจะแข็งได้เท่าไหนวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้อีอีไอ
โอ้ โอ้ดังปองโอ้
ไอ ไอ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 
ได้
ไอ
โอ้
ไอยา
โอ้
แกดาบี้แกมันก็แค่ไฟส่วนฉันคือความแข็งเหมือนหำในตอนเจ็ดโมงเช้าไอ้เหี้ยเออ
โอ้ อ้อ อ้อ สู้ไม่ได้สินะ
เออ
อ้อ
มาแล้วกูมาแล้ว
อ้อ
แกต้องพ่ายแพ้ให้กับฉัน
อ้อ
เดดาบี้
ไอ้โยนก็ได้เถอะ อ้อ วิ่งหนีกันตั้งหลักแป๊บนึง
ไอ้
โหแกยังวิ่งเข้ามาแบบไฟใช่เหรอ
แก เออกูใส่เล้ยกูใส่เลย
โอ
อ้าวอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ยตัดตัดร้อนร้อนร้อน อย่า ไอ้ เด็ดชาคุ
โอ้
บอกคุณโดโบราโอ้โอ้ สาเคนดาโร
อ๋อ
เย้
อ๋ออ๋อ
กูไอ้
นี่
ไอ้ไอ้
อ๋อ
ไอ้ กระเด็นเหรอ เอ้ยเย้ยกูทะลวงมึงทะลวงไฟแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้
ร้อนไปซะ
เอ้ย
แกโดนไฟฉันไปซะงั้นอะ
ไอ้แย่ละ แย่ละ เออ
ไปซะ
เออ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 
เฮ้ยไม่เป็นไรกันเหรอ
ไม่เป็นเฮียอะไรลดเหลือครึ่งหลอด เฮ้ยไอ้ดาวิ โอ้โอ้โอ้
สู้ต่อไปได้ก็ต้องใช้เหลี่ยม
โอ้ เอ้ย I want break ทำอะไรมึงทำอะไร เหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ย เออเออเออพังชุดล่างทองอะไร
ฮะ โอ้
ไม่ต้องการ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 ไปไปหาพ่อมึงไอ้เหี้ยเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ฉันสู้ไม่ได้ เย้ย
ไป เออ กูต้องการ พังทุกอย่าง ที่สวยงาม
สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ด้วยเหลี่ยม
กูแข็งแข็งแข็งมากเออ
เออแข็งมากใช่ไหม
เออจะตายแล้ว อย่าเออ
ลาละ เจ้าฮีโร่ตัวน้อย แค่นี้ยังอ่อนไปนะ
เออ
ฮ่า ไม่ไหวเลยแค่นี้เองเหรอ
ไอ้ยันนี่เท่อีกแล้วไอ้สัตว์